สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอทาวน์เฮ้าส์ใกล้มหาลัยเชียงใหม่เส้นคันคลองค่ะ เป็นทาวน์เฮ้าส์หนึ่งชั้น รีโนเวทใหม่พร้อมอยู่ ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองค่ะ เนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย แปดสิบ ตารางเมตร รวมโรงจอดรถนะคะ ขนาด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ที่จอดรถค่ะ มีห้องเก็บของ ห้องทำครัว และห้องโถงกว้างมากเลยค่ะ มีบริเวณสวนหย่อมหน้าบ้าน บ้านอยู่ในย่านชุมชน สามารถเดินทางเข้าออกได้หลายทาง ห่างจากตลาดแม่เหียะ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ตลาดต้นพยอม หก กิโลเมตร ไปสนามบินเพียง เก้า กิโลเมตร เทศบาลตำบลสุเทพ หนึ่ง กิโลเมตร ไปมหาลัยเชียงใหม่ หกจุดห้า กิโลเมตรค่ะ เหมาะสำหรับที่อยู่อาศัยเอง หรือลงทุนไว้ปล่อยเช่าก็ได้นะคะ ฟรีค่าธรรมเนียมในการโอนค่ะ หากลูกค้าสนใจสามารถนัดชมล่วงหน้าได้เลยค่ะ เพื่อไม่พลาดทรัพย์ใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดติดตามทางช่องด้วยนะคะ มีทรัพย์ลงใหม่ทุกวันค่ะ